นี่มันบ้านของข้า ข้าไม่เองยูยู
เออ ไม่อยู่ก็ได้ จะขายทิ้งแล้วทิ้งเลย ไปอยู่ที่ใหม่ก็ได้
เฮ้ย เดี๋ยวดิ คุยกันก่อน อยู่ดีๆเป็นอะไร
แกเข้าใจปะ จนแกโผล่มาหลอกฉันเนี่ย แล้วดูนะ หลังคาก็รั่วอีก ไม่อยากอยู่แล้ว
เองเปิดกระเป๋าตังค์ก่อน
เปิดทำไม
เออ เปิดไปก่อน นั่นแหละ แล้วหยิบบัตรเครดิตโลตัสออกมา เอามาให้ค่ะ เองนี่มันมีบัตรดีๆไว้แต่ไม่รู้อะไรเลย สมาชิกบัตรเครดิตโลตัสแพลทินัมบียอนด์มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเกี่ยวกับที่พักอาศัยตลอด 24 ชั่วโมง กรณีมีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ระบบประปา กุญแจบ้าน เครื่องปรับอากาศ และการซ่อมหลังคา เองเรียกเขามาช่วยได้ คราวนี้หยิบมือถือขึ้นมา กด 1712 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง เรียกเขามาช่วยเองเลยด่วนๆ รออะไรล่ะ โทรเลยสิ นี่ไฟดับ แอร์ก็ดับ ข้าร้อน